ไหนๆก็มาละ คันซะหน่อย มาฟังคันหูเวอร์ชันบุษบา หาดูใน YouTube นะคุณพี่นะ กด www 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 นะคะ จะแวบจะแวบ พิมพ์บุษบาเอลสปริงภาษาไทยเลยนะ ตามป้ายเลยนะ อุ้ย ขออีกทีได้ไหมคะ เสียงกูเซ็กซี่มากไหนอะ คนไหนคนไหนหน้าตาแกไม่น่าหื่นขนาดนี้เลยนะ ถูกอกถูกใจคนนี้ภรรยาเหรอคะคันหูไม่รู้เป็นอะไร สำลีมาปั่นก็ไม่หา คันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรละคนลุกทุกที อาบน้ำสระหัวน้ำของคอหนูก็เอาปะจิปะจิปะจิ ปั่นจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมาจีบหน้าเพื่อที่คัน สุดยอด ไม่รู้เป็นอะไร การแย่งคันอยู่ข้างในคันหัวที่ไรละคนลุกทุกที พี่จ้าหายาให้หนูน้อยไม่งั้นต้องคอยนักเก่าอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กๆไม่เห็นใครคันสักที พอเป็นนักร้องได้ที่2-3 ปีหู เสร็จแล้ว อุ้ย คันหูไม่รู้ไม่ได้ เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงคันอยู่ภายในคันที่ไรละคนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาท่าไหน ขอให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสัก5-6 ทีให้ยาพี่ก็ดี คงหายทางงานอ้าวเฮ้ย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  ซ้าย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  พี่จ้าหาพูดให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยนะเก่า อย่างนี้ ตอนเด็กๆไม่เห็นใครคันสักที พอเป็นนักร้อง โอ้ยเป็นลมหูกระมี มาแล้วเฮ้ยมาสองคนรวดนะ คันหูคนเมื่อคืนเนี่ย เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หา คันจริงนอกกางเกงในคันหูที่ไรละคนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะทำให้ทันที จะกินหรือฉีดละขอให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสัก100 ทีถ้ายาพี่เขาดี รู้คงหายขาด